การใช้ใบอนุญาตเนี่ยนะครับขณะนี้กรมยังไม่มีนโยบายที่จะยกเลิกใบอนุญาตแบบเก่านะครับยังเป็นภาคสมัครใจท่านเลือกใบอนุญาตได้ทั้งใหม่และเก่านะครับถ้าเป็นใบอนุญาตใหม่ก็จะเป็นใบอนุญาตที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้ว นะครับก็จะมีข้อมูลของท่านอยู่ในในระบบใบอนุญาตด้วยใบอนุญาตใหม่เนี่ยนะครับท่านสามารถใช้ขับรถในสิบประเทศของกลุ่มอาเซียนได้นะครับเพราะจะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ในใบอนุญาตด้วยนะครับจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ของของการมีใบอนุญาตเนี่ยเพื่อสร้างความปลอดภัย ในในการใช้รถใช้ถนนในการขับขี่ หรือมีมีข้อสงสัยอะไรนะครับหนึ่งห้าแปดสี่ครับเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ